อะไร
เขาให้นกกินเว้ย
อ๋อ
นี่ไง นี่เนี่ย
วันนี้จะมาให้อาหารนกกันนะ แต่ก่อนจะให้มันเนี่ย ไอเนี่ยคือ ข้างในมันมีชีสอยู่นะนกมันไม่ชอบกินมันต้องบีบชีสออกมา
ใช่เหรอ
เราก็ดูดมันออกมา จะเห็นว่าเราดูดชีสออกมาหมดแล้วพวงแล้ว เราก็จะฉีกให้นกกิน นกเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสัตว์กินพืชนะแต่ถ้าเราให้มันกินเนื้อเนี่ย มันจะกลายเป็นนกพิฆาตกลายเป็นนกพิฆาตกลายเป็นนกพิฆาต
ติดคอ
ไอ้กระรอกนี่หว่า ทีนี้ ถ้าเราให้มันกินบ่อยๆมันจะเริ่มชินมือกับเรา เราสามารถให้มันด้วยมือได้ เอาเลยเอาเลย เอา โมโมโม
กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย
ไอ้ดำครับไอ้ดำครับไอ้ดำไปอีกแล้ว
ไอ้ดำได้อีกแล้วครับไอ้ดำได้อีกแล้ว
อ่ะหมดแล้วเหรอ
โหอันนี้มันรีบเลยเว้ยมันกลืนไม่เคี้ยวเลย
นกมันกินคำเดียวหมดแล้วต้องทำลายมันทิ้งก่อน
มากินนี่
เราจะเพิ่มขนาดเพื่อความ มันในการต่อสู้แย่งชิง
บมบมบม
โมโมโม
เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับโอ้ย เอาแล้วเอาแล้วอัศวินดำ มาแล้วมาแล้วตอนนี้เอาแม่งเขียบ
แมงออครับออซีครับออเซนออเซน
ขาอ้ว
ออเซนครับเอาแล้วครับ
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ใครจะได้ไปครับตอนนี้โอ้โหครับ โอ้ยเราแบ่งเป็นสองชิ้นครับ นี่เก็บไปไม่ให้แดก
แดกเอง
โอ้โหครับโอ้โหสะบัดทีเดียวหลุดครับโอ้ยมันเหลือเกิน อ้าวอย่าง อ้าวยังไม่จบครับอีกชิ้นนึงครับไม่จบ โอ้โหมันหายมันทิ่มหายเลย แต่ไม่จบ อ่ะหมดแล้วเหรอ
สงครามเงียบ World War Z ตอนได้ยาแล้ว
ทุกอย่างจบไปแล้วครับสายลม ละเอียดอ่อนแล้ว
ทีนี้เราต้องเลือกว่าเราจะ
จะแดก
แดกเองหรือจะให้นกกิน ทีนี้นกอะมันเป็นสัตว์กินพืชนะครับ ถึงมันจะกินหนอนก็เถอะแต่ว่านี่ไม่ให้หนอน
นกเหี้ยอะไรกินพืช
นี่เอาไว้ให้คน ไอเนี่ยทำไว้ให้คนกินเพราะนั้นคนต้องกินครับ
Where is the moment we needed the most? You kick up the leaves and the magic is lost. And tell me your blue skies fade to gray. And tell me your passion's gone away. And I don't need no carrying on. You stand in the line just to hit a new low. You're faking a smile with the coffee to go. And tell me your life's been way offline. You fall into pieces every time. And I don't need no caring on. 'Cause you had a bad day, you take it one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie. You work on a smile and you go for a ride. You had a bad day, the camera don't lie. You coming back down and you really don't mind. You had a bad day. You had a bad day. Well, you need a blue sky holiday. The point is they laugh at what you say, and I don't need no caring. Oh, you had a bad day, you take it one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie. You work on a smile and you go for a ride. You had a bad day, the camera don't lie. You coming back down and you really don't mind. You had a bad day. Sometimes the system goes on the blink and the whole thing, it turns out wrong. You might not make it back, and you know That you could be well, that's wrong, and I'm not wrong. Yeah. So where was the passion when you needed the most? Oh, you and I, you kick up the leaves and the magic is lost.